Day สาม อี พี เก้า เราอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิก สวยกลางไสหมอกที่สูงที่สุดในประเทศไทยเด่นของวัดป่าภูทับเบิกคือ พระธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรม ที่มีความโดดเด่นจะมองจากที่ไกลๆ เดินทางไปดูความงดงามพร้อมกับพวกเรากันเลยค่ะ ขับรถไม่นานถึงวัดป่าภูทับเบิกกันแล้ว ต้องเดินขึ้นไปอีกได้ได้ถ่ายตรงทางขึ้นมาด้วย เดี๋ยวพาพี่ๆทุกคนชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์เดินเข้ามาภายในวัดมีรูปปั้นสัตว์วรรณคดีไทยไม้ตลอดทั้งสองข้างทาง ให้เราได้ชมความสวยงามกลางวัดป่าใหญ่ไปชมความสวยงามอลังการภายในพระธาตุมหาเจดีย์ชมกันเลยค่ะ ภายในพระธาตุมหาเจดีย์จะประดิษฐานพระพุทธโคดมปางไสยาสน์พระศรีอริยเมตไตรสองพระองค์พร้อมลงรักปิดทองประดับเพชรพลอยรัตนชาติโดยแต่ละชั้นจะประดิษฐานพระประจำวันทั้งสี่ทิศองค์พระมหาธาตุเจดีย์จะประดับด้วยเบื้องโมเสสทั้งด้านนอกและด้านในล้อมด้วยกำแพงพญานาคเงินทองเก้าเศียร
ขอให้ชีวิตก้าวหน้า ก้าวไกล ก้าวข้ามปัญหา ก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวพ้นความทุกข์ ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ก้าวไปสู่ความหวัง ก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆ ก้าวที่มีความสุข สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้
มารอบที่แล้วยังไม่เคยเดินวนเลย
จงมีแก่ทุกท่าน เทอญ
สถานีต่อไป ภาวนา Next station ภาวนา
จะบอกว่าลมเย็นมากครับผม
จากไหว้พระทำบุญได้เดินชมวิวทิวทัศน์รอบๆได้เลยว่างดงามมากอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกคนชมพระวิหารทองวิจิตรงดงามขนาดไหนชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปถ่ายกับ รูปพญานาค ด้านหน้า วันนี้เดี๋ยวเรามาพาอืมตรงนี้เรายังไม่เคยขึ้นมาเลยนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง หล่มเก่าสามสี่ หล่มสักสี่สิบห้ากิโลกรุงเทพสี่ร้อยสิบสามกิโลใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่พระวิหารทองวิจิตรหน้ามีนาคปกเจ็ดเศียรสีทองประกรรมที่สวยงามในพระวิหารทองวิจิตรพระพุทธรูปองค์ใหญ่และพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ให้เราได้กราบไหว้ขอพรฝาผนังวาดลวดลายเล่าเรื่องวรรณคดีไทยอย่างบรรจงจิตศิลปะงดงามทั่วทั้งพระวิหารเราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนอยู่ในพระวิหารเลยปีหน้ามาถ่ายให้พี่ๆทุกคนดูอีกทีก็แล้วกันวันนี้เราสองคนจะไปที่ไหนกันต่อฝากติดตามต่อใน อี พี สิบ ปีนี้ปีหน้าเราสองคนจะมาใหม่นะบ๊ายบาย
ฉันยังรอ